จระเข้ร้องไงลูก
นั่น นั่นตัวอะไร
อ้ำแอ
จระเข้ร้องอ้อแอเหรอ ใครสอนลูกแบบนี้เนี่ย นี่ที่ไหนคะ สวนสัตว์นะคะโคราชเนาะ
นั่นตัวอะไร
ใช่ไหม
นั่นตัวอะไร นั่นตัวอะไร
จระเข้หรือตุ๊กแก
จระเข้
แล้วร้องไงจระเข้
ตัวให้ร้องไง
มันไม่ร้อน
มันไม่ร้อง โธ่หลอก
จระเข้ร้องยังไงลูกร้องไหมจระเข้ร้องไหม
หลอกให้โฟกงง
มันจะกัดมือน้องโทษเลย
เหรอมันร้องยังไง มันร้องไหม
มันจะกัดมือโทษ
มันไม่ร้องใช่ไหม
ใช่ไปไป
มันไม่
อืมหลอก
ไปดูปนุษกัน
หลอกให้โฟกมั่ว น้องโฟกขับให้พ่อนั่งมั่ง
นุชเหมือนลูกศิษย์วัดเลยอะ เชี่ย มีเสบียงห้อยหลังด้วย
อ่าน้องโฟกปั่นให้พ่อนั่ง
พ่อดูมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องด้วย ยิ้มหวานชอบใจสนุกไหม
<laughs> ปั่นไม่ถึงเหรอ ปั่นไม่ถึงอ่ะ
ยายมองกล้องสิ โฟมองกล้องด้วยไหนปั่นให้พ่อดูให้แม่ดูด้วย
ร้องใส่แม่ด้วย
ตลกดีป่ะ
ปั่นไม่ถึง